ดูมีเบาะนวดฮะเบาะนวด เปิดไฟอ่านหนังสือโอ้โหแบบเครื่องบินเล้ย
โอ้ยเย เย้
เปิดไฟอ่านหนังสือแบบเครื่องบินเลยครับ มีอะไรกัน ขึ้นลงอ๋อมีพนักเท้านะฮะเนี่ย เลื่อนพนักเท้าเนี่ยนะฮะ แล้วก็นอน
เอ้ย
นวด
เนี่ยจริงอ่ะ
มีนวด
นวดจริงป่ะพี่ นวดจริงเหรอ
มีน
เออมีนวด
วดฮะรู้สึก
รู้สึกเป็นไง
ถึงความสั่นได้เลยข้างหลังนะครับ โอเคครับเนี่ย646
ความสั่น
บาทตอนที่นั่งสุดยอดเลย
หลบสี่หลบเยีย
ครับแล้วก็ลองดู อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหอันนี้ ทานอาหาร
คืออารมณ์ไม่ว่าเป็นเครื่องบินนะ
เครื่องบิน
เออเป็นเครื่องบิน
บอกเลยฮะดีกว่าอเมริกาเยอะ
จริงเหรอ
ดู รีวิว
เออมันมีความกว้าง
มี Wi-Fi ด้วย
จริงอ่ะ
ค้นหานี่ฮะ สัญญาณ TCL Wi-Fi on bus อ๋อต้องกรอกบัตรรหัสประชาชนมีชมโฆษณา 15-30 วิใช้ Wi-Fi ฟรี 30 นาที เมื่อใช้งานครบสามารถใช้ได้อีกนะครับโอ้โหสุดยอด ครับ โหต
กว้าง
อนนี้ผมก็ถูกนวดอยู่นะครับเนี่ย ถูกนวดอยู่ถูกนวด ครับโอ้โหยอดเยี่ยมเลยฮะอย่าประมาทรถ 99 บขส 99 นะครับ เนี่ยสุดยอดวิวก็ดีฮะหน้าต่างกว้างด้วย เป็นรถใหม่ 3 เดือนเองนะครับ 3 เดือน
ว้า
3 เดือนการบริการสุดยอดด้วยฮะ คือผมจะบอกให้นะที่อเมริกาเนี่ยที่ผมเคยนั่งนะครับจากนิวยอร์กไปบอสตันเนี่ย ถึงเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับแต่ว่า เขาใช้คนขับรถแค่คนเดียวครับ ของเราเนี่ยรถ1คันเนี่ย ถ้าการเดินทางไกลนะต่อ3ต่อ4นะครับคนขับ2คน มีบริกรยกกระเป๋า บัสโฮสเตสแต่ที่อเมริกาเนี่ยนะครับพอเขาเปิดนะฮะเปิดไอ้ฝา ที่เก็บของปุ๊บเอามือชี้ ให้ผู้โดยสารเนี่ย ใส่กระเป๋าเข้าไปเองนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ภูมิใจได้เลยนะครับว่าการบริการบขส 99 ของเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เชิญมาใช้บริการกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะรีวิวระหว่างทางไปเรื่อยๆครับจะให้ รู้เห็นเลยเส้นทางเลยครับว่าไปถึงไหนบ้าง ก็เดี๋ยวก็จะเริ่ม track นะครับเริ่ม track ด้วย เนี่ยฮะใช้แอปนี้ track จาก กรุงเทพไปเลย นะครับ Speed Tracker จากตรงนี้นะครับถ้าดูจาก Google Map เนาะบขส 99 ตรงนี้นะครับจากสถานีขนส่งสายใต้เนี่ยตรงนี้ อำเภอละงู นะครับอำเภอ ละงู จังหวัดสตูลนะครับ 930 กิโลครับ ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ 12 ชั่วโมง 19 นาทีครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ที่ดูเส้นทางจาก Google Map นะครับ